สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
なんか届いてんぞ。てめえの荷物ぐらいさっさと片せ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมก็มีข้อมูลหลุดนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับสำหรับอีเวนต์ต่อไปที่จะมาต่อจาก ยู เอ Legend Hero Depart นะครับ ซึ่งอีเวนต์ต่อไปเนี่ยหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะคาดหวัง Hero Depart Part สอง กันอยู่ใช่ไหม รวมไปถึงผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีทั้งโทโรกินะครับ อีดะคุง แล้วก็ uraraka จังนะครับ มาใน part สองก็เป็นไปได้นะ แต่สรุปมันไม่ใช่เพื่อนๆ เพราะว่าข้อมูลอีเวนต์ต่อไปเนี่ยมันมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ย โอ้โห บอกเลย มาแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ก็นี่เลยครับสำหรับข้อมูลนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันอัปเดตมาเมื่อวานนี้นะครับ ในช่วงสายๆนะเกมเนี่ยมันมี Data Download นะครับ และแน่นอนเจ้าประจำนะครับ คุณ Air Impact นะครับเขาก็ไปขุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละครต่อไปนะครับที่จะมาเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าจะคาดไม่ถึงนะ รวมไปถึงผมด้วยนะครับ ก็คืออาจารย์ ยู เอ ของเราเองนะ Present Mic นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตาย plus Ultra ก่อนเลยดีกว่าครับโอ้โห บอกเลยถ้า plus Ultra ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู art กันหน่อยนะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นแบบยังไม่ awake นะครับ แล้วก็พอ awake แล้วเนี่ย ก็จะเป็นรูปนี้เลยนะครับ เย่ด้วยนะนี่ แค่เห็นตัวอักษรเนี่ย เสียงมันก็ลอยออกมาเลยนะ และสำหรับตัวละคร เอส อาร์ นะครับ ที่จะมาพร้อมกับอาจารย์ Present Mic เนี่ย ก็จะเป็นคามินาริระดับ เอส อาร์ นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับ คามินารินะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับจะมาในสาย เอ็ม เอ็น ดี หรือว่าสีเหลืองนะครับ และสำหรับ Memory รอบนี้นะครับ ก็จะมาทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะ แน่นอนเหมือนเดิมเลยครับ จะมี ยู อาร์ นะครับ ของตู้กาชานะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็น เอส อาร์ นะครับ ในตู้กาชานะ โอ้โห อันนี้ภาพน่ารักมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น เอส อาร์ จาก อีเวนต์ นะครับ จะเป็นอาจารย์ aisawa นะครับ กับ Present Mic สมัยที่ยังเรียนอยู่ใน ยู เอ นะ โอเค แล้วก็สำหรับ วี อี Tower Boss ต่อไปนะครับ จะเป็น kirishima เพื่อนๆ ถ้าบอสเป็น kirishima เนี่ย น่าจะเป็น วี อี Tower สายถึกแน่ๆนะครับ แต่สิ่งที่เด็ดที่สุดนะครับ ที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดเลยเนี่ย ก็นี่เลยเพื่อนๆ คอนเทนต์ต่อไปนะครับ จะอัปเดตมาอีกแล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เกม My Hero นะครับเขาก็พยายามอัปเดตสิ่งต่างๆมาแบบรัวๆเลยนะ ตั้งแต่เข้าช่วง Anniversary นะครับ ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยจริงๆมันก็มี Event Parade Boss Rush ไปแล้วนะครับ และเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมี New Content นะครับ อัปเดตมาอีกด้วยนะ แต่สำหรับรายละเอียดเนี่ยตรงนี้มันก็ยังไม่บอกนะครับว่าจะเป็นคอนเทนต์ให้เราทำอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากรูปแล้วเนี่ยก็ยังเป็น <laughs> All for One นะครับ น่าจะเป็นการต่อสู้กับตัวละครเหล่าร้ายหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ นอกจากนี้นะครับ Event Gear Shop ก็จะอัปเดต Line Up ด้วยครับ คือเขาจะมีอัปเดต สาม อย่างนี้นะหลักๆนะครับลงไปใน Event Shop ด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่า Event Shop เนี่ย <laughs> จากที่เล่นมานะครับผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีสิ่งที่น่าจะอยากแลกกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าหลังจากที่อัปเดตมาในรอบนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยพลาดไม่ได้เพื่อนๆ ตั๋วการันตีนะครับ ยู อาร์ Memory นะ รวมไปถึงเศษตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับ แล้วก็ Limit Break ของการ์ด Memory ระดับ ยู อาร์ ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะว่าเขาให้แลกกี่ชิ้นนะครับ เพราะว่าไอเศษ Limit Break ยู อาร์ Memory เนี่ยมันจะต้องรวมทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะ ถึงจะสามารถทำเป็นอันที่สมบูรณ์ได้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นรูปของแบนเนอร์กิจกรรมต่อไปนะครับ ดี เจ Section Talk Show Lesson Recruit นะครับ และสำหรับ Tower Challenge ประจำเดือนนะครับ ก็จะเป็น Tower Challenge ของ Todoroki นะ เพื่อนๆก็สามารถไปลองทีมฝึกกันไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ พอ Challenge มาเนี่ยจะได้เคลียร์เก็บเพชรได้ง่ายๆนะ แล้วก็นี่ครับจะเป็น วี อี Tower ใหม่นะครับ บอสเนี่ยก็จะเป็น kirishima คุงของเรานะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับของกิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นอาจารย์ Present ไม Present ไมกับคามินาริคุงนะ และแน่นอน วี อี Tower ใหม่ที่จะมานะครับ มันก็จะมีตู้กาชา Pick Up ตัวละครที่ได้รับ Stat Boost ของ วี อี Tower ด้วยนะครับ จะเป็นซูยุจังนะครับ bakugo แล้วก็มีนะนะ แต่เอาจริงสำหรับ เอส อาร์ ในตู้เนี่ย หลักๆนะครับ ก็มีเพียงแค่ สอง ตัวนะ คือซูยุจังนะครับ กับ bakugo นะ เพราะว่าน้องมีนะเนี่ย มีเพียงแค่ตัวละครระดับ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ อีเวนต์ต่อไปเนี่ย มันจะมีของตกแต่ง Hero Base เราเพิ่มเติมด้วยนะครับ จะเป็นเซตของอาจารย์ Present ไมนะ หูฟังแล้วก็แว่นตานะครับ กลางเดือนนี้เนี่ย มันก็จะเริ่มแล้วเพื่อนๆสำหรับ Early Summer Login Bonus นะครับ ก็จะมีแจกเพชรเพิ่มเติมนะครับ อีก หนึ่งร้อย เม็ดด้วยนะ Login รวม เจ็ด วันนะครับ และไม่แน่ปีนี้นะครับ อาจจะมีอีเวนท์ที่มีตัวละครใส่ชุดว่ายน้ำมาให้เราเปิดกาชากันก็เป็นไปได้นะ และแคมเปญต่อไปที่จะมานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะ แต่จริงๆก่อนหน้า สิบสี่ เนี่ย รู้สึกว่าวันที่ หก นี้นะครับ มันก็จะมีแคมเปญคูณ สาม ของ Main Quest กลับมาอีกรอบนึงนะ ใครที่อยากจะฟาร์มของอัพตัวละครนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เริ่มเก็บ stamina ได้แล้วนะ ก็อีเวนต์รอบต่อไปนะครับ วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย จะมีการ drop เพิ่ม drop rate ของด่าน ยู เอส เจ นะ แล้วก็ Main Quest drop rate เนี่ยก็จะมาต่อเลยครับในวันที่ สิบแปด นะ จนถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ สอง วันเท่านั้นนะ ส่วนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เนี่ย ก็จะเพิ่มไอเทม drop rate ของหอคอย วี อี Tower นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะกลับมาอีกครั้งนะของ Main Quest เพิ่มไอเทม drop rate up นะครับ ก็ถ้าจำง่ายๆนะครับ เพิ่ม drop rate Main Quest เนี่ย จะมา วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะ แล้วก็ต่อมาครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะอยากดูนะว่าอาจารย์ Present Mic เนี่ยความสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณแอร์เขาก็มีสรุปมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ขอมาสรุปให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าทำอะไรได้นะครับสำหรับท่าไม้ตายนะครับ Plus Ultra เนี่ยจะสามารถโจมตีศัตรูได้ หนึ่ง เป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์และ skill นะครับจะได้รับสถานะ Blue Eye นะสำหรับสถานะ Blue Eye เนี่ยจะโจมตีไม่มีวันพลาดเป้านะครับ นอกจากนี้ยังสามารถลด cooldown ของ Action Skill ลง สอง turn ด้วยนะ ต่อมานะครับ Auto Skill Let Boost Those Good Vibe นะครับ จะสามารถเพิ่มเกจไม้ตายของพวกพ้องที่เป็นสาย เอ็ม เอ็น ดี หรือว่าสีเหลืองได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเขายังไม่บอกนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มความแรงของท่าไม้ตายนะครับ Plus Ultra Move ได้ X เปอร์เซ็นต์ per turn ด้วยนะ สูงสุดเนี่ยจะตันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะเอามาเล่นกับสายสีเหลืองที่เน้นไม้ตายโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าดูจาก auto skill แรกนะครับ ส่วน auto skill ที่ สอง นะครับ ดี เจ เมื่อเริ่ม wave นะครับ ตัวละครจะได้รับสถานะ Ecstatic เป็นระยะเวลา สาม turn แล้วก็จะสามารถลดความแรงของท่าไม้ตาย ทุกเป้าหมายได้ X เปอร์เซ็นต์เป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งนะโอ้ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีตัวละครไหนที่มีความสามารถแบบนี้นะทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยโอกาสใช้ท่า Plus Ultra Move Burst ฝ่ายเราตายใน turn แรกเนี่ยน่าจะยากขึ้นเยอะนะครับ ผมว่าอาจารย์ Present Mic เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เอามาเล่น arena โดยเฉพาะเลยนะ ส่วน Action Skill แรกนะครับ Echo Voice จะสามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูทุกเป้าหมายได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถลดพลังป้องกันของเป้าหมายได้เป็นระยะเวลาทั้งหมด สาม turn และสำหรับท่านี้นะครับ จะได้รับความสามารถ Blue Eye นะครับ หรือว่าโจมตีไม่พลาดเป้า ถ้าตัวละครมีความสามารถ Ecstatic อยู่นะ แล้วก็ Action Skill ที่ สอง นะครับ Bring the Beat จะสามารถเพิ่ม Plus Ultra Gauge หรือว่าเกจไม้ตายของสมาชิกฝ่ายเราทุกคนได้ X เปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถลด speed ของศัตรูทุกเป้าหมายได้ X เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม turn แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับสถานะ Ecstatic เป็นระยะเวลา สาม turn ด้วยครับ ก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆนะ คือเป็นตัวละครที่เล่นเกจไม้ตายโคตรๆครับ เล่นกับสายไม้ตายสีเหลืองอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเอามาเคาน์เตอร์ตัวละครที่มีความสามารถ blind หรือว่าตาบอดทำให้ฝ่ายเราตีไม่โดนนะครับ ก็สำหรับ skill ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมาจริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามาจริงยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ เอส อาร์ คามินาริสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งคามินาริเอาจริงผมค่อนข้างหวังไว้สูงนะ ว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้ลงหอคอย บี อี Tower ได้ดีนะครับ เพราะว่าคามินาริเนี่ยเป็นตัวละครสายสถานะอยู่แล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากท่า Plus Ultra Move กันเลยครับ จะสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ หนึ่ง เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสต่ำทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ Paralyze หนึ่ง turn นอกจากนี้ยังเพิ่มอัตรา crit rate ของตัวละครนะครับ X เปอร์เซ็นต์ ไประยะเวลา สาม turn ด้วยครับ โอเค ถ้าไม้ตายต้องบอกว่าเด็ดเลยเพื่อนๆ มีทั้ง paralyze นะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม crit rate ด้วยนะ ต่อมา auto skill นะครับชาร์จจะสามารถเพิ่มอัตราทำให้ศัตรูติดสถานะอัมพาตนะครับ เพิ่มขึ้นทุก turn นะ ซึ่งจะเพิ่มได้สูงสุด ห้า ครั้งด้วยกัน นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความแรง skill เวลาติด cri เป็นระยะเวลา สาม turn เมื่อตัวละครโจมตี critical นะครับ ส่วน auto skill ที่ สอง Shock to the Core สามารถเพิ่มความแรง skill cri นะครับได้ X เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังเพิ่มอัตราติด cri X เปอร์เซ็นต์เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมา Action Skill แรก Target Electro นะครับ จะสามารถโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความแรง skill เวลาติด cri X เปอร์เซ็นต์ไประยะเวลา สาม turn เมื่อเราใช้ท่านี้ทำ chain combo สำเร็จนะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสต่ำทำให้ศัตรูติด paralyze ไประยะเวลา หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็ Action Skill ที่ สอง Jamming จะสามารถลด speed ของศัตรูหนึ่งเป้าหมายได้ X เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม turn นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถลดพลังป้องกันของเป้าหมายได้ X เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม turn ด้วยครับ โอเค ก็สำหรับคามินารินะครับ เอส อาร์ ผมบอกเลย ความสามารถเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเลยนะ มีทั้งสถานะนะครับ แล้วก็ยังสามารถทำ technical ได้ด้วยนะครับ skill โดยรวมผมถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีครับว่า Action Skill ของเขาเนี่ย มันจะมี cooldown กี่ turn นะครับ ถ้าประมาณ สามสี่ turn นะ ผมบอกเลยโคตรโคตรโหดนะครับสำหรับคามินาริตัวนี้นะ
この時間じゃぶっ飛ばす相手がいねえからな。
โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลหลุดในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆ เอาจริงทำไมมันประกาศข้อมูลออกมาเร็วขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตู้กาชาเนี่ย ถ้าลองมาดูนะครับ มันหมดในวันที่ สิบ เลยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ ไม่แน่เนี่ยผมว่าทีมงานเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีเวนต์ประจำเดือนต่างๆนะ จากเดิมที่มี สอง อีเวนต์อาจจะกลายเป็น สาม อีเวนต์หรือเปล่านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。